ทุกคนครับ ทำธุรกิจกับเพื่อนดีหรือไม่ วันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องทำธุรกิจกับเพื่อนของเราดีหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามีหลายคนนะครับถามผมนะฮะบอกว่าเขาเนี่ยจะร่วมหุ้นนะฮะกับเพื่อนๆเนี่ยทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งขึ้นมาเนี่ยดีไหมนะฮะผมอยากจะบอกว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับเอาข้อดีก่อนนะฮะข้อดีก็คือเราก็ได้เงินจากหลายๆคนนะฮะทำให้เงินทุนในการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเรามากขึ้น แทนที่เราจะทำคนเดียวใช่ไหมฮะยกเว้นเรารวยมากนะฮะแล้วไปนะฮะแต่ถ้าเรามีทุนจำกัดเนี่ยการที่เรามีทุนจากเพื่อนๆมาเนี่ยมันก็ทำให้เรามีอำนาจต่อรองมากขึ้นคือใครที่มีเงินทุนเยอะคนนั้นก็ได้เปรียบครับเรื่องที่2นะครับที่เป็นข้อดีนะฮะก็คือเราก็จะมีเพื่อนๆนะครับช่วยกันออกความคิดเห็นนะฮะช่วยกันออกไอเดียนะครับยิ่งธุรกิจเราเนี่ยต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะครับก็จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยได้หลากหลายความคิดนะครับแล้วยิ่งคนที่ลงเงินด้วยเนี่ยเขาย่อมทุ่มเทกว่าการที่เราจ้างพนักงานธรรมดานะครับอันนี้คือข้อดีแน่ๆนะครับทีนี้เรามาดูข้อเสียบ้างนะจริงๆอาจไม่ใช่ข้อเสียแต่เป็นข้อด้อยแล้วกันคือถ้าเราลงทุนกับเพื่อนเนี่ยนะฮะเราต้องตกลงกับเพื่อนเลยครับตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าใครจะลงเงินใครจะลงแรงนะฮะเพราะเพื่อนบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมไม่มีเงินนะแต่ผมจะมาทำงานให้เต็มที่นะครับถือว่าเหมือนลงแรงนะครับเพราะว่าการที่เราจะเปิดนิติบุคคลขึ้นมาหรือลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ คนที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยอาจจะลงแรงก็ได้ไม่จำเป็นต้องลงเงินก็ได้นะครับถ้าเราลงเงินเนี่ยนะฮะกับเพื่อนลงแรงนะฮะแล้วคนอื่นก็ลงเงินเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนนะครับนั่นหมายถึงว่าเวลาเรามีกำไรเราจะแบ่งกำไรกันยังไงนะครับอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวรอมีกำไรก่อนแล้วค่อยคิดไม่ได้ครับต้องตกลงแต่แรกเพราะเชื่อไหมครับว่าการที่เราไม่มีความชัดเจนแบบนี้แต่แรกเนี่ยสุดท้ายนะครับหลายคนนะครับหลายธุรกิจเนี่ยเพื่อนแตกคอกันทะเลาะกันขอถอนหุ้นขอถอนส่วนเงินของตัวเองอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องปิดกิจการไปเพราะว่าบางทีเงินมันไม่พอดำเนินการต่อนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะครับก็คือเราต้องระบุชัดเจนเลยครับว่าใครนะครับลงหุ้นเท่าไหร่ลงเงินเท่าไหร่แล้วปันผลส่วนแบ่งของกำไรจะแบ่งกันยังไง เรื่องต่อมานะครับก็คือเราจะต้องมีการกำหนดชัดเจนครับว่าหุ้นส่วนแต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่อะไร นะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยมีพนักงานส่วนหนึ่งเนี่ยแล้วทุกคนเนี่ยสมมติว่าร่วมหุ้นกัน3คนแล้ว3คนเนี่ยต่างสั่งพนักงานได้เนี่ยสุดท้ายพนักงานจะงงครับว่าจะเชื่อใครดีแล้วจะทำตามคนไหนดีเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดหน้าที่ชัดเจนเลยครับว่าใครทำหน้าที่อะไร ตัดสินใจเรื่องอะไรแล้วที่สำคัญนะครับคือถ้าเราลงหุ้นเท่ากันเช่นสมมติว่าลงเงินคนละ1ล้านเท่ากันเนี่ยต้องบอกเลยครับต้องกำหนดไปเลยครับว่าคนที่เท่ากันเนี่ยคนไหนมีอำนาจตัดสินใจสูงกว่า <laughs> เหมือนตบโต๊ะตัดสินใจได้อะคนเนี้ยนะเพราะไม่งั้นนะครับสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะมีการที่มีความเห็นขัดแย้งกันแต่ลงทุนเท่ากันนะครับนะมันก็สุดท้ายมันก็จะไปต่อไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่ผมอยากจะบอกสุดท้ายไว้นะครับว่าการลงทุนกับเพื่อนเนี่ยนะครับ มีจำนวนธุรกิจนะครับมากมายนะครับที่ต้องแตกแยกแล้วสุดท้ายเสียเพื่อน นะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยถ้าเรามีการคุยกันก่อนตกลงกันตั้งแต่แรกนะครับก่อนเริ่มธุรกิจจะเป็นวิธีที่จะป้องกันได้ดีและที่สำคัญนะครับอาจจะต้องตกลงกันไว้ก่อนเลยว่าก่อนกี่ปีห้ามถอนหุ้นเพราะว่าช่วงแรกนะมันเป็นเรื่องของการเริ่มลงทุน ธุรกิจเพิ่งเริ่มก่อตั้งนะเพิ่งเริ่มดำเนินการว่างั้นเถอะเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าผ่านไปแค่6เดือนขอเงินคืนอย่างเงี้ยแน่นอนครับธุรกิจมันอาจสะดุดได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีการตกลงไว้นะครับตามที่ผมพูดไปทั้งหมดนี่นะครับจะช่วยทำให้ธุรกิจที่เราลงทุนกับเพื่อนเนี่ยนะฮะสามารถที่จะอยู่รอดแล้วเติบโตได้ประสบความสำเร็จได้นะครับใครที่มีความเห็นเรื่องการลงทุนนะครับกับเพื่อนเนี่ยนะครับผมฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ